สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากวันก่อนเนี่ยที่หญิงคุยกันเรื่องกระเป๋า Hermes ไปนะคะ วันนี้ก็ที่ติดเพื่อนๆไว้ว่าเราจะมาคุยกันเรื่องไซส์กระเป๋ากันต่อ วันนี้ก็เลยจับน้อง Birkin นะคะ2ใบมาให้เพื่อนๆดู จริงๆ Hermes เนี่ยถามว่ารุ่นแรกเลยถ้าเกิดเราจะซื้อเนี่ยเราควรจะซื้อรุ่นไหนนะคะ ตอบได้เลยว่าต้องเป็นตระกูล Birkin นะคะ Birkin นี่คือแบบเบอร์หนึ่งเลย หญิงนำกระเป๋า2ไซส์ยอดฮิตนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ 25 อันนี้จะเป็นไซส์ 30 เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 2 รุ่นนี้มันต่างกันประมาณไหน เหมาะกับผู้หญิงไซส์ไหน หญิงจะมี Birkin ไซส์ 25 นะคะ เพราะว่าหญิงเนี่ยเป็นคนตัวเล็ก หญิงสูงแค่ 155 เอง ไม่ค่อยใส่ส้นสูงเท่าไหร่ เวลาเราไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าถ้าเราใช้กระเป๋าใบเล็กเนี่ย มันจะทำให้เราไม่ดูแบบบิ๊กบึ้มจนเกินไป เราก็ควรจะใช้กระเป๋าใบเล็กๆหน่อย มันก็จะเหมาะกับเรามากกว่าอาจจะหญิงถือให้ดูนะ ส่วนอีกใบหนึ่งอันนี้จะเป็นไซส์ 30 นะคะ 30 เนี่ยก็ใหญ่ขึ้นมาอีก Birkin ไซส์ 25 กับ Birkin ไซส์ 30 รู้ไหมคะว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าอันนี้ไซส์ 25 อันนี้ไซส์ 30 เดี๋ยวหญิงขออนุญาตไปหยิบสายวัดก่อนนะคะ ไซส์ 30 ก็คือฐานกระเป๋าตรงนี้ค่ะ ยาว 30 เซนเดี๋ยวหญิงจะวัดให้ดู ขอขยับน้องเคลลี่เข้าไปหน่อยนะคะ โอเค อันนี้นะคะจะเป็นฐานกระเป๋า เวลาเราวัดเนี่ยก็คือประมาณนี้เห็นปะ เนี่ยค่ะ ยาว 30 เซน นี่เลย ก็คือฐานกระเป๋ายาว 30 เซนนั่นเองเราก็เลยเรียกว่า Birkin 30 นะคะ ส่วนใบเนี้ย ฐานกระเป๋า จะเป็น 25 เซนนะคะ นี่ เห็นไหม ก็เลยเรียกว่า Birkin 25 แต่ไม่จบแค่นี้นะ ไม่ใช่แค่ไซส์กระเป๋าอย่างเดียว น้ำหนักของกระเป๋าเนี่ยต่างกันมากเลยนะคะ Birkin 25 เนี่ยเบามากเลย เพราะว่าหูเขาเนี่ย เห็นปะหูเขาก็จะเล็กกว่า ถ้าเทียบกับด้านข้างเห็นไหม หูเขาจะสั้นกว่า แล้วก็จะเล็กกว่านิดนึง เพราะฉะนั้นความหนักของหูเนี่ยก็ลดไปได้ประมาณนึงเลยค่ะ ส่วน Birkin 30 เนี่ยก็มีความแข็งแรง หูใหญ่ <laughs> และยาวด้วย แล้วก็หนักเนี่ยหญิงยังไม่ได้ใส่อะไรในกระเป๋าเลย หญิงนั่นน่ะหญิงมี Birkin 30 เนี่ยแค่ใบเดียว เมื่อก่อนอะหญิงมีค่อนข้างหลายใบ แต่ว่าหญิงก็เอาไปขายหมดแล้วนะคะ เพราะว่ามันใหญ่มากแล้วมันก็หนักมากจริงๆ 2ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเทียบให้ดูชัดๆเลยว่าไซส์ต่างกันประมาณเท่านี้ เวลาเราถือ อันนี้คือไซส์ 30 สมมติหญิงใส่ส้นสูงอยู่ <laughs> ไซส์ 30 ก็ถามว่าถือได้ไหมถือได้ มีความแบบสูง 155 ก็ถือได้นะ แต่ต้องใส่ส้นสูงเพิ่มนิดนึง แล้วก็ถ้าเราจะถือแบบนี้ แล้วก็ข้างในนะคะเพื่อนๆ จุของได้เยอะมาก มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้1ช่องที่ไม่มีซิป แล้วก็จะมีช่องซิปอยู่ด้านในอีกหนึ่งช่องตรงนี้นะคะ ไหนมี2ช่อง อันนี้จะมีซิป แล้วก็อันนี้ไม่มีซิป ส่วนกระเป๋าไซส์ 25 นะคะ เรามาดูต่อกันไซส์ 25 นะคะ ไซส์ 25 เนี่ย ก็ข้างในก็ประมาณนี้ค่ะ จุเหมือนกันนะ มีช่องเหมือนกัน อันนี้มีซิป อันนี้ก็ไม่มีซิปประมาณนี้ เวลาถือเดี๋ยวหญิงจะถือให้ดูนะคะ ไซส์ 25 เวลาเราถือใช่ไหม เนี่ย หญิงว่าหญิงเป็นคนถือไซส์ 25 แล้วมันดูพอดีมากกว่า เพราะว่าหญิงเป็นคนตัวเตี้ยไง <laughs> แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบสูง 160 สูง 165 อะไรเงี้ย ถือใบ 30 นี่คือดู match มาก วันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องไซส์กระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวต่อกันเลย แต่ว่าขอเป็น EP 2 เราจะมาคุยกันต่อเรื่องหนังกระเป๋า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย